เซตนี้นะคะจะเป็นงานมีเต้านมนะคะ เป็นไซส์สามสอง สามสี่นะคะตัวนี้ไซส์สามสองนะลูกค้าสามสอง M ตัวนี้สวยมากเลยตัวนี้งาน คือแพงนะคะลูกค้าเป็นงานญี่ปุ่น เอ เจ็ดสิบ อ่ะ บี เจ็ดสิบ บี สามสองค่ะไซส์ M นะ ไซส์ M บี สามสอง ไซส์ M กระชับมากสองห้าเก้า สองห้าเก้ามือหนึ่งนะคะลูกค้าเป็นมือหนึ่งนะคะสองห้าเก้า แม่ค้าเอามาขายแบบราคาถูกมากนะคะตอนนี้ ตัวนี้วาโก้นะคะเป็นซิปหน้า วาโก้ซิปหน้าผ้ากระชับมาก ไซส์ เอ เจ็ดห้า ไซส์ M นะคะ เอ เจ็ดห้า ไซส์ M สายปรับได้ ไม่มีโครงนะลูกค้าไม่มีโครง สองร้อยห้าสิบเก้าบาทอันนี้คือเอามาขายถูกจริงๆ เอ เจ็ดห้า เอ เจ็ดห้า ตัวนี้งานผ้ากระชับมากมีฟองนิดหน่อย เอ เจ็ดห้า ไซส์สามสี่นะลูกค้านะนี่มีฟองนิดหน่อย งานญี่ปุ่นตัวนี้ผ้าดีมากกระชับยืดหยุ่นได้ดี เป็นเป้ากระดุมนะลูกค้าเป็นเป็นเป้ากระดุมค่ะ ผ้าแบบสวยมากผ้าดีอ่ะเป็นสีเนื้อ สีเบจนะคะลูกค้า ตัวนี้ราคา สองห้าเก้าเหมือนกันเดี๋ยวลูกค้าชอบตัวไหนนะคะแคปหน้าจอมาเลยแล้วก็ ทักมาซื้อที่แม่ค้าได้นะคะกดสั่งในลิงก์ที่แม่ค้าปักตะกร้าไว้เลย ตัวนี้ ไซส์สามสี่ค่ะ เอ เจ็ดห้า เหมือนกัน เต้านมนะคะไม่มีโครง เป็นตัวนี้ผ้าจะยืดได้เยอะเลยผ้าแบบมันนิ่มๆลื่นๆค่ะ เป็นเป้ากระดุมเป็นเป้ากระดุมนะคะ สวยสายปรับได้โอ้ผ้านิ่มค่ะตัวนี้ แล้วก็ เอ เจ็ดห้า เหมือนกันค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะมีโครงนะคะลูกค้ามีโครงดัน ผ้ากระชับสีชมพู ชมพูออกชมพู ส้มๆนิดๆอะค่ะ สวยมาก แล้วก็เป็นงาน เหมือนน่าจะเป็นเทียบมือหนึ่งได้เลยลูกค้า งานญี่ปุ่นนะคะ เอ เจ็ดห้า ตัวนี้ถ้าใครชอบกระชับเอาไปเลยค่ะ สองห้าเก้าแม่ค้ามาขายถูกมากนะคะตอนนี้ ลดราคามากเลย ตอนนี้โดนตัดช่องทางใน Shopee ก็เลย เอามาลงทางนี้นะคะลูกค้าที่สนใจซื้อทาง TikTok หรือว่าจะ ซื้อทางเพจก็ได้เลยนะคะ ซื้อหลายตัวเดี๋ยวแม่ค้าลดราคาให้นะคะ อันนี้ ซี เจ็ดห้า ไซส์ M นะคะ ซี สามสี่ ไซส์ M ตัวนี้ผ้าผ้านิ่มแล้วก็ลื่นยืดหยุ่นได้ดีด้วย ใส่แล้วไม่ร้อนนี่เห็นไหมคะ สองห้าเก้า ตัวนี้เป็นมือหนึ่งไซส์ M สามสี่สามสองสามสี่ใส่ได้นะคะครับ B สามสองสามสี่ใส่ได้ครับ B เป็นลูกไม้ทั้งตัวแต่เป็นผ้ากระชับนะคะ ลูกไม้แบบกระชับนะลูกค้าเป็นลูกไม้ไม่คันนะ งานญี่ปุ่นสวยมากๆเป็นสินค้ามือหนึ่ง สองห้าเก้า นี่ก็มือหนึ่งสองห้าเก้านะลูกค้าเอามาเซลล์แล้วเนี่ยสองห้าเก้าสวยๆทุกตัว บี เจ็ดห้า ไซส์ L บี เจ็ดห้า ไซส์ L ไม่มีโครง สองห้าเก้า อ่ะตัวนี้ บี เจ็ดห้า M สองห้าเก้า บี เจ็ดห้า M สองห้าเก้าเป็นเป้ากระดุมนะคะ กดสั่งในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ